มากันในหัวข้อที่MC ประกาศไปแล้วก็คือแคลอรี่สำคัญกับการลดน้ำหนักยังไงถูกต้องไหมคะ ก่อนอื่นนะคะขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะพิชญาธราพรนะคะปัจจุบันก็เป็นนักกำหนดอาหารวิชาชีพอยู่นะคะมิวจบจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะคณะสาธารณสุขศาสตร์เอกวิชาโภชนวิทยาและการกำหนดอาหารเลยค่ะโอเคเรามาเริ่มกันนะคะ แคลอรี่ที่ทุกคนสงสัยไหมคะว่าแคลอรี่คืออะไรแคลอรี่นะคะก็คือหน่วยของพลังงานนะคะหน่วยวัดของพลังงานเมื่อร่างกายย่อยอาหารและดูดซึมอาหารนะคะเพื่อใช้ในใช้ชีวิตประจำวันหรือกิจวัตรประจำวันต่างๆนะคะ ทีนี้แคลอรี่มาจากไหนแคลอรี่ก็มาจากอาหารต่างๆที่เรารับประทานในชีวิตประจำวันนะคะแล้วให้สารอาหารเข้ามาเมื่อกี้ที่บอกว่าร่างกายย่อยแล้วก็ดูดซึมถูกต้องไหมคะ แล้วสารอาหารแบ่งเป็นยังไงบ้างนะคะสารอาหารแบ่งเป็น2ประเภทหลักๆนะคะก็คือสารอาหารที่ให้พลังงาน macronutrient นะคะอย่างเช่นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันนะคะหรือสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานนะคะก็คือวิตามินเกลือแร่นั่นเองนะคะวิตามินเกลือแร่เนี่ยร่างกายใช้เล็กน้อยนะคะแต่จำเป็นมากๆไม่ควรที่จะขาดเลยนะคะ แล้วเวลาที่ยังไงคะเรารับประทานอาหารที่มีพลังงานสูง อย่างเช่นอะไรฟาสต์ฟู้ดต่างๆหรือปริมาณอาหารที่เยอะเกินไปในแต่ละมื้อนะคะ จะทำให้เป็นยังไงคะร่างกายของเราเนี่ยเกิดการสะสมพลังงานส่วนเกินเนี่ยสะสมอยู่ในรูปของไขมันแล้วทำไงคะ ทำให้เราอ้วนขึ้นถูกต้องไหมคะ นะคะต่อไปเลยแคลอรี่เนี่ยสำคัญกับเรามากๆไม่ว่าเราจะทานเยอะเกินไปหรือน้อยเกินไปก็จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพได้ถ้าเราทานเยอะเกินไปเกิดอะไรขึ้นคะทุกคน นี่เลยอย่างด้านซ้ายนะคะก็คือทำให้เราเกิดภาวะอ้วนมีไขมันสะสมไขมันอุดตันในหลอดเลือด เกิดภาวะอะไรคะมีไขมันเกาะอยู่ตามอวัยวะภายในเยอะเกินไปเนาะ ไขมันในเลือดสูงแล้วก็ทำให้ความดันสูงขึ้นได้ด้วยนะคะไม่เท่านั้นค่ะนอกจากตัวแคลอรี่ที่เยอะเกินไปทำให้เกิดปัญหาใช่ไหมคะบางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราทานแบบน้อยๆเลยได้ไหมกินน้อยๆจะได้แบบว่าไม่อ้วนอะไรอย่างเงี้ยแต่การรับประทานน้อยเกินไปทำให้ร่างกายได้รับแคลอรี่หรือสารอาหารที่น้อยถูกต้องไหมคะจะทำให้เกิดภาวะการขาดสารอาหารได้ผอมแห้งแรงน้อยไม่มีแรงเลยค่ะบางคนเกิดเป็นโรคขึ้นมาได้เลยนะคะ โอเคทีนี้มาถึงว่าเอ้ยแล้วความต้องการแคลอรี่ของเราเนี่ยแตกต่างกันอยู่แล้วถูกต้องไหมคะขึ้นอยู่กับอะไรบ้างอันที่หนึ่งก็คือเพศหญิงเพศชายต้องการแคลอรี่แตกต่างกันนะคะอายุตั้งแต่เด็กๆวัยรุ่นวัยทำงานหรือวัยผู้สูงอายุก็ต้องการแคลอรี่ที่แตกต่างกันเหมือนกันนะคะและที่สำคัญอีกอันนึงก็คือเรื่องของระบบการเผาผลาญพลังงานของร่างกายเดี๋ยววันนี้มีมาให้ดูด้วยนะคะ แล้วปริมาณแคลอรี่ที่แนะนำแต่ละช่วงวัยควรที่จะได้รับเนี่ยควรที่จะได้รับเท่าไหร่บ้าง อย่างนะคะเด็กๆนะคะผู้หญิงวัยทำงานนะคะและผู้สูงอายุควรที่จะได้รับพลังงานประมาณนะคะ 1,600 ถึง 1,800 กิโลแคลอรี่นะคะก็ขึ้นอยู่กับกิจวัตรประจำวันนะคะกิจกรรมความกระตือรือร้นต่างๆนะคะของแต่ละวัยด้วยนะคะ มาถึงเพศชายบ้างโอเควัยรุ่นนะคะผู้ชายวัยทำงานควรที่ได้รับพลังงานประมาณ 2,000 ถึง 2,200 กิโลแคลอรี่ต่อวันนะคะแล้ว นักกีฬาที่ออกกำลังกายหนักๆเลยนะคะเกษตรกรต่างๆนะคะกรรมกรต่างๆควรที่จะรับเท่าไหร่เขาก็ควรที่จะได้รับเพิ่มมากขึ้นถูกไหมคะเพราะว่าร่างกายของเขามีการขยับเขยื้อนมี activity มากนะคะก็ควรที่จะได้รับอยู่ที่ประมาณ 2,400 ถึง 2,600 กิโลแคลอรี่ ทีนี้เราทราบแล้วว่าแต่ละช่วงวัยเนี่ยควรที่จะได้รับเท่าไหร่ถูกต้องไหมคะ ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเราอยากจะ รู้ว่าเราควรที่จะรับเท่าแคลอรี่เท่าไหร่ใช่ไหมปัจจุบันเนี่ยง่ายมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายเราขึ้นไปสแกนใช่ไหมคะก็จะสามารถบอกออกมาได้หมดเลยค่ะว่าน้ำหนักไขมันกล้ามเนื้อการเผาผลาญของเราหรือแคลอรี่ที่เราควรจะได้รับเท่าไหร่หรือแม้แต่เว็บไซต์ต่างๆเองค่ะเราไม่ต้องคำนวณเองนะคะกรอกข้อมูลเข้าไปเลยค่ะง่ายๆแล้วเดี๋ยวเขาก็จะคำนวณออกมาให้นะคะ ทีนี้ การใช้พลังงานของร่างกายของเราเนี่ยยังไงบ้างการเผาผลาญเราเมื่อกี้บอกมีพูดถึงเรื่องของการเผาผลาญใช่ไหมคะใน 100% ของพลังงานที่ร่างกายของเราได้รับเข้าไปในแต่ละวันเนี่ย 70% ทราบไหมคะว่าเขาใช้ไปช่วงไหนเยอะมากที่สุด ลองทายกันมาดูค่ะ พิมพ์เข้ามาในช่วงแชทเลย70% เนี่ยเราเผาผลาญตอนไหน ใช้ไปกับอะไรบ้าง ทราบไหมคะ ตอนนอนโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณนี มีอีกไหมคะมีอีกไหมคะ basal metabolic rate นะคะหรือการเผาผลาญขณะพักของเรานะคะตอนทำงานโอเคขอบคุณมากนะคะใช่เลยค่ะหลักๆที่ร่างกายของเราใช้ในการเผาผลาญพลังงานเนี่ยก็คือขณะพักไม่ว่าเราจะนอนจะนั่งดูทีวีเฉยๆอ่านหนังสืออะไรต่างๆร่างกายใช้ไปถึง70กิโลแคลอรี่ 70% เลยนะคะของร่างที่เราจะต้องใช้ต่อวันนะคะ แล้วอีก 20% บางคนบอกว่าเฮ้ยเราอยากลดน้ำหนักอะไปออกกำลังกายเยอะๆอะจะช่วยให้เผาผลาญพลังงานได้เยอะไหม จริงๆแล้วเนี่ยการเผาผลาญพลังงานจาก activity การทำงานกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเราต่างๆเนี่ยค่ะ เผาผลาญไปแค่ 20% ของพลังงานทั้งหมดเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยการออกกำลังกายก็ไม่ใช่พลังงานหลักที่ร่างกายจะเผาผลาญออกไปถูกต้องไหมคะแล้วอีก 10% ที่เหลือร่างกายใช้ทำอะไรร่างกายเผาผลาญออกยังไงนะคะก็คือในเรื่องของการ ย่อยและดูดซึมอาหาร เรามีการรับประทานอาหารเข้าไปใช่ไหมคะอย่างสไลด์แรกๆที่บอกแล้วว่า แคลอรี่ก็คือได้จากการที่ร่างกายเนี่ย เผาผลาญพลังงานเนอะแล้วก็ได้รับสารอาหารเข้าไปนะคะการย่อยการดูดซึมอาหารร่างกายก็ใช้พลังงานส่วนนี้อีก 10% นะคะในการที่จะเผาออกไปนะคะ ต่อมาเลยเนี่ย อันนี้คือสไลด์ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือในเรื่องของว่า แคลอรี่สำคัญกับการลดน้ำหนักยังไง เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าใน1วันเราควรที่จะรับแคลอรี่ที่แตกต่างกันถูกต้องไหมคะ สามารถไปหาคำนวณได้ แล้วถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเราจะบางคนเนี่ย ไม่ต้องการลดหรือไม่ต้องการเพิ่มแหละ น้ำหนักเราอยากจะให้น้ำหนักของเราคงที่และพอใจในรูปร่างน้ำของเราในปัจจุบันแล้วเนี่ยค่ะ ก็คือเราก็ทานอาหารนะคะ ในแต่ละมื้อแต่ละวันเนี่ยให้ได้ใกล้ๆเคียงกับที่ร่างกายของเราเผาผลาญออกไป ถูกต้องไหมคะ อย่างเช่น คุณ A ร่างกายเผาผลาญ1วันเนี่ยประมาณ 1,800 กิโลแคลอรี่ คุณ A ก็รับประทานอาหารมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นตลอดทั้งวันเนี่ยค่ะให้ได้ไม่เกิน 1,800 กิโลแคลอรี่ หรือประมาณเนี้ยใกล้เคียง 1,700 1,800 อย่างเงี้ยค่ะน้ำหนักตัวของคุณ A เนี่ยก็จะไม่เพิ่มขึ้นหรือลดลงถูกต้องไหมคะโอเค ต่อมาคุณ B รับประทานมีการเผาผลาญในร่างกายของคุณ B เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 กิโลแคลอรี่ แต่คุณ B รับประทานอาหารตลอดทั้งวันเลยค่ะ เช้าเที่ยงเย็นมื้อว่างด้วยอะไรด้วยนะคะน้ำหวานขนมหวานต่างๆนะคะ รับประทานเข้าไปเนี่ยประมาณ 2,500 กิโลแคลอรี่เลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นคะ คิดว่าเกิดอะไรขึ้นคะคุณ B เนี่ยเผาผลาญร่างกายเผาผลาญแค่ 2,000 แต่ทานไป 2,500 จะเกิดอะไรขึ้นคะทุกคน ตอบกันเข้ามาได้ค่ะ ลองตอบกันเข้ามาดูนะคะ อ๋อ คุณออฟนะคะบอกว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้น โอเค คุณเนยบอกน้ำหนักเพิ่มขึ้น อ้วนขึ้น โอเค ใช่เลยค่ะทุกคน เมื่อไหร่ที่เราร่างกายของเรา รับอาหารพลังงานจากอาหารต่างๆที่เรารับประทานนะคะ มากกว่าที่ร่างกายเราใช้ออกไปนะคะ จะทำให้น้ำหนักตัวของเราเพิ่มขึ้น นะคะ ต่อมา คุณซีบอกว่า อุ๊ย ร่างกายของฉันเนี่ยเผาผลาญอยู่ที่ประมาณ 1,600 ฉันก็รับประทานอาหารตลอดทั้งวันเลย เช้าเที่ยงเย็นมื้อว่างเล็กน้อย เป็นอาหารที่แคลอรี่ต่ำ ก็รับประทานอาหารอยู่ที่ประมาณ 1,500 กิโลแคลอรี่ หรือ 1,400 กิโลแคลอรี่ เกิดอะไรขึ้นคะ คุณซีเผาผลาญประมาณ 1,600 แต่ทานประมาณ 1,400 1,300 1,400 1,300 1,400 กิโลแคลอรี่ เกิดอะไรขึ้นคะกับคุณซี อ๋อ คุณมิ้มบอกว่าน้ำหนักของคุณซีจะลดลง โอเค คุณกล้าบอกว่าน้ำหนักลดลง อ๋อ ถูกต้องเลยค่ะ แสดงว่าเนี่ยตั้งใจฟังนะคะเนี่ย <laughs> เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเรานะคะ รับพลังงานจากอาหารนะคะ น้อยกว่าที่ร่างกายของเราใช้ออกไป เป็นไงคะ น้ำหนักตัวของเราก็จะค่อยๆลดลง ถูกต้องไหมคะ แล้วมีใครทราบบ้างว่า เราจะต้องลดพลังงานลงไปเท่าไหร่ น้ำหนักตัวของเราจะลดลง 1 กิโล อันนี้มีใครพอทราบไหม ลองตอบกันเข้ามาดูค่ะ เดาเข้ามาก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหมิวจะเฉลยให้ มีไหมคะมีไหมคะ รอเลยค่ะรอเพื่อนๆเลยคุณเป้บอกว่า 7,000 7,000 กิโลแคลอรี่คุณวินัทบอกว่า 7,700 โอ้คุณอ๊อฟบอกว่า 7,700 กิโลแคลอรี่มีไหมคะมีคำตอบอื่นอีกไหมคะ คุณชิดก้าบอกว่า 7,800 กิโลแคลอรี่ มีเพิ่มเติมไหมคะ โอ้โห คุณกล้าบอกว่า 7,700 กิโลแคลอรี่ โอเคนะคะถูกต้องเลยค่ะทุกคนถ้าคุณซีเนี่ยรับประทานอาหาร ให้ได้พลังงานน้อยกว่าที่ร่างกายเราเผาผลาญออกไปน้ำหนักตัวของคุณซีก็จะค่อยๆลดลงและ น้ำสะสมพลังงานลงไปเรื่อยๆนะคะไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยกินวันนี้แล้วแบบจะลดเลยอะไรอย่างเงี้ยร่างกายจะสะสมการ นำเขาเรียกว่าอะไรนะเราทานพลังงานน้อยกว่าที่ร่างกายใช้ถูกต้องไหมคะดังนั้นร่างกายจะต้องดึงพลังงานส่วนเกินจากไขมันออกมาใช้นะคะถ้าเมื่อไหร่ที่ครบ 7,700 กิโลแคลอรี่นะคะมีคนตอบถูกด้วยนะคะเยอะเลยเมื่อกี้นะคะร่างกายน้ำหนักของเราก็จะลดลงนะคะ1กิโลกรัม ทุกๆคนเก่งมากๆนะคะโอเคทีนี้เราไปต่อกันนะคะ แล้ว การลดน้ำหนักเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะดูเฉพาะตัวเลขบนน้ำหนักนะคะเพราะอะไรคะ ตอบเข้ามาได้ไหมคะตอบเข้ามาได้ไหม นี่ เพราะว่าอะไรเอ่ย ร่างกายของเรานะคะ ประกอบไปด้วยไม่ใช่แค่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ร่างกายของเราไม่ใช่แค่แบบว่าเป็นอย่างเดียวนะคะแล้วออกมาเป็นน้ำหนักเลยก็จะประกอบไปด้วยอะไรคะกล้ามเนื้อไขมันน้ำกระดูกหรืออื่นๆที่เป็นส่วนประกอบของร่างกายนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะดูตัวเลขบนน้ำหนัก บนเครื่องชั่งที่เป็นตัวเลขอย่างเดียวนะคะโอเค ทีนี้ นอกจากที่ไม่ควรดูตัวเลขบนน้ำหนัก และเครื่องชั่งอย่างเดียวแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราน้ำหนักลดลงไขมันเราลดลงหุ่นเราเปลี่ยนถูกต้องไหมคะการวัดสัดส่วนการถ่ายรูปก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเห็นความแตกต่าง ของรูปร่างน้ำหนักตัวที่เราเปลี่ยนไปได้นะคะ ทีนี้เนี่ยอาหารนะคะแต่ละชนิดแต่ละประเภทก็จะมีตัวเลขกิโลแคลอรี่เนี่ยแตกต่างกันอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้เอ่ยขนมต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะ ทีเนี้ยเราจะมา ดูกันว่าเอ้ยแล้วเราควรที่จะเลือกยังไงนะคะ อธิบายเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะคะใน อย่างตัวที่เป็นหมวดหมู่แรกคาร์โบไฮเดรตนะคะก็คือจะมีพลังงานอยู่ที่1ข้าวแป้ง1ทัพพีนะคะ มันเผือก1ทัพพีนะคะหรือเส้นต่างๆ1ทัพพีเนี่ยก็จะให้พลังงานอยู่ที่ประมาณ80กิโลแคลอรี่ใช่ไหมคะ เนื้อสัตว์ไขมันต่ำ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะก็จะให้พลังงานอยู่ที่ไม่เกิน 35 ถึง 45 กิโลแคลอรี่เนอะทีเนี้ยทุกๆอย่างที่เราทานรวมกันนะมันก็จะรวมกันเป็นพลังงานในหนึ่งมื้อนั้นๆถูกต้องไหมคะ หรือแม้แต่ขนมด้านขวามือเนี่ย ขนมชิ้นเล็กๆนิดเดียวอย่างตัวที่เป็นคุกกี้อย่างเงี้ย เกือบ500กิโลแคลอรี่แล้วถ้าสมมติว่าเราอ่ะไม่ได้เลือกเลยว่าแบบเฮ้ย อยากกินขนมอ่ะแต่แบบ มีมาให้จานนึงเนี่ยก็กินหมดจานเลยเป็นยังไงคะมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราทานขนมนี้แล้วก็กินอาหารด้วยเช้ากลางวันเย็นมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ อ้วน <laughs> คุณเนยบอกว่าอ้วนค่ะใช่เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเนี่ยรับพลังงานมากเกินกว่าที่ร่างกายเราเผาผลาญได้ในแต่ละวันถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติใครนะคะตอนนี้ที่กำลังอยู่ในโปรแกรมนะคะกำลังลดน้ำหนักกำลังแบบดูแลสุขภาพอยู่เนี่ยไม่อยากที่จะน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นอยากจะให้น้ำหนักตัวเราลดลงเรื่อยๆนะคะก็ให้เลือกชนิดของอาหารที่เรารับประทานถูกต้องไหมคะ อาหารหนึ่งอย่างเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ พลังงานเท่ากันก็จริงอะแต่อย่างหนึ่งมีสารอาหารครบถ้วน ทำให้เราอิ่มนานด้วยถูกไหมคะอีกอย่างหนึ่งมีอย่างเช่นภาพขวาเนี่ยมีแค่ ข้าวแป้งน้ำตาลถูกต้องไหมคะมันก็จะทำให้เราได้รับสารอาหารที่ไม่ครบถ้วนเนอะ ก็ลดได้ในช่วงแรกนะคะแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยเราก็จะลดได้ไม่ดีเนอะโอเคทีนี้ อ่ะ มีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆมาให้เราดู นิดนึงนะคะก็คือ ถ้าให้เราเลือกตอนที่เราอยู่ในระหว่างลดน้ำหนักเนี่ย เราควรที่จะเลือกแบบ ซ้ายหรือแบบขวาดีคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยอ๋อคนมีบอกว่าแบบขวาก๋วยเตี๋ยวแบบขวาโอเคเพราะอะไรคะทำไมเราคือพลังงานเขาก็ใกล้ๆกันนะคะ เพราะอะไรทำไมเราถึงแบบแบบขวามันแบบทำให้ลดน้ำหนักได้ดีกว่า อืม มีไหมมีไหมมีใครอยากตอบไหมคะ ทำไมทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ย คุณแพรบอกมีสารอาหารมากกว่าโอเคทุกท่านอ๋อด้านซ้ายมีโซเดียมมากกว่าค่ะโอเคด้านขวามีโปรตีนมากกว่า เอาปรุงสดใหม่ด้วยโอเค อิ่มกว่าสารอาหารครบถ้วนโอ้ใช่เลยทุกคนมีความรู้ที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าได้รับอะไรคะได้รับจาก ความรู้จากทีมแพทย์ใช่ไหมคะที่เราเข้ามาเรียนรู้กับเราในทุกๆสัปดาห์เนอะโอเคถูกต้องค่ะด้านขวาเนี่ย เป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะมีทั้งอะไรคะมีทั้งหมวดหมู่ที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเนาะเส้นตัวนี้จะให้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคะพลังงานหลักเลยเนาะโปรตีนจากอะไรคะไก่ ไข่ต้มนะคะ แล้วตัววิตามินอะไรคะจากผักถูกต้องไหมคะ ใช่เลยแล้วก็ตัวไขมันเนี่ยก็จะแทรกอยู่ระหว่างกล้ามเนื้ออยู่แล้วนะคะ โอเคถูกต้องเลยว่าการลดน้ำหนักที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่ดูที่แคลอรี่อย่างเดียว ด้านซ้ายเนี่ยอาจจะแคลอรี่น้อยกว่านิดนึงด้วยแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยการดูแลตัวเองแบบด้านซ้ายเนี่ยจะทำให้เราลดได้แค่ในช่วงแรกนะแต่ต่อไปก็คือจะไม่ลดแหละ เนาะ ด้านขวาแน่นอนทำให้เราลดดีเพราะสารอาหารครบถ้วนนะคะ อ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งดีกว่า วันนี้แบบเฮ้ยร้อนอากาศร้อนๆเลย ขอสักถ้วยหนึ่งได้ไหม <laughs> บิงซูด้านซ้ายเนี่ย เห็นพลังงานของเขาไหมคะอันนี้แล้วแต่ชนิดแล้วแต่ประเภทแล้วแต่ส่วนประกอบของเขาเลยนะ บางชนิดก็จะเป็นพวกผลไม้บางชนิดก็จะเป็นพวกตัวที่เป็น ช็อกโกแลตอะไรเอ่ยอย่างนี้ใช่ไหมคะ ด้านซ้ายเนี่ยพลังงาน500ถึง850หรืออาจจะเกินพันในแล้วแต่เลยนะคะว่า มีส่วนประกอบอะไรบ้างส่วนด้านขวาก็ประมาณ300 350หรือ400แล้วแต่ชนิดของตัว อาหารที่เราเลือกด้วยเนาะ ควรที่จะเลือกแบบไหน ถ้าสมมติจะทำให้เราอิ่มนาน ลดน้ำหนักได้ดีด้วย นะคะ ซูชิโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะพี่รุ้งซูชิใช่ใช่เลยค่ะเพราะว่า ด้านขวา ซูชิค่ะโอเคใช่เลยค่ะทุกคนเลือกถูกต้องเลยนะคะ คือด้านซ้ายถ้าเลือกไปเนี่ยทานเข้าไปแล้วทานต่อเนื่องมากทุกๆวันเนี่ยจะทำให้เราอ้วนขึ้นด้วยถูกไหมคะเพราะร่างกายเราจะได้รับพลังงานส่วนเกินเพิ่มขึ้นสะสมสะสมเก็บอยู่ในรูปของไขมันแล้วก็ตัวเราก็จะค่อยๆบวมค่อยๆอ้วนขึ้นถูกต้องไหมคะ นะคะวันนี้ ถ้าไม่เลือกทั้งสองก็จะดีกว่าอ๋อ ใช่เลยใช่เลยถูกต้องเลยค่ะแต่ถ้าสมมุติคือเราลดน้ำหนักก็จริงแต่เราก็อาจจะ มีวันที่แบบเอ้ยออกไปอยากทานอันเนี้ยขอทานหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนอะแต่ถ้าไม่เลือกสองอย่างก็ดีกว่าก็จริงนะคะในช่วงที่เราดูแลสุขภาพแล้วก็ลดน้ำหนักนะคะโอเค และถ้าสมมุติใครอยากจะติดตามในเรื่องของอุ๊ย พลังงานในอาหารแต่ละอย่างมีอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างเนี่ยมาติดต่อกันมาติดตามต่อกันใน EP หน้านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ สรุปให้นิดนึง การที่เราจะ ลดน้ำหนักให้ได้ดีแคลอรี่สำคัญมากถูกต้องไหมคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่เล่าไปแล้วว่า ถ้าสมมุติร่างกายของเราได้รับพลังงานจากแคลอรี่รวมทั้งวันเนี่ยน้อยกว่าที่ร่างกายของเราใช้ออกไปนะคะ ร่างกายของเราก็จะสลายไขมันส่วนเกินออกมาใช้เป็นพลังงานทำให้น้ำหนักตัวของเราค่อยๆลดลงนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าตอนนี้ใครที่บอกว่าน้ำหนักยังไม่ลดดีเลยนะคะหรือบางคนบอกว่าเพิ่มขึ้น ดังนั้นเนี่ยให้เรากลับมาดูที่อาหารแล้วก็พลังงานโดยรวมของเราทั้งวันนะคะว่าเกินไปกว่าที่ร่างกายของเราใช้ออกไปได้หรือเปล่านะคะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ และถ้าท่านไหนที่เข้าโปรแกรมอยู่นะคะ ก็ไม่มั่นใจใช่ไหมคะ ปรึกษาโค้ชของทุกๆท่านได้เลยนะคะ โค้ชของทุกๆท่านยินดีที่จะแนะนำเพื่อให้ทุกๆท่านเนี่ยลดน้ำหนักได้ดีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ